อ่ะ วิธีการลงดัน เอ พลัส อ่า ผมลงให้ดูเลย ไม่อยากแต่นี้พี่ลงมา ไปถึงชั้นยี่ห้านะเมื่อวานอ่าวันนี้จะมาลงต่อ อืมดันนี้ถ้า มันก็ว่าเอาจริงๆมันก็จะยากก็ยากมันแต่ว่าง่ายก็ง่ายนะถ้าเราเราทำมันถูกวิธี มันก็ จะเล่นได้เยอะขึ้นเนี่ยเห็นไหมมันจะมีที่เมาส์พี่ชี้เนี่ย เนี่ย เออาแต้มแต้มเอเทมเนี่ย มันจะลงได้วันละห้าครั้งจริงๆแต่ ถ้าเราไปถูก เนี่ยอย่างเนี้ยเห็นรูปปั๊มน้ำมันเนี่ยเราจะได้แต้มเนี่ยหนึ่งอันถ้าเราเล่นเป็น อ่า มา มาดูตามไปเลย ด้วยทรัพยากรที่ เรามี ก็ยังไม่ได้เสร็จประกอบอารมณ์ประกอบอะไร อืม อ่ะใส่ใส่ไปก่อน ตามตามมีตามเกิดอ่า ไป
滅びなさい。死は許す。私も行きます。
僕が計算した弾道から逃げられるものだとします。諦めた。
私も行きます。
諦め。
了解です。滅びなさい。
ก็จะคุยน้อยหน่อยนะ
死は許す。
เรา จะตั้งใจตี
懺悔しなさい。私も行きます。
อ่ะเสร็จ
いい戦いでしたね。
เสร็จไปหนึ่ง อ่าเราก็จะได้แต้มได้ของรางวัลแล้วก็ได้นี่ชิ้นส่วนสามเหลี่ยมเอาไว้ แลกพวกของในร้านค้ามา Random Event Random Event เนี่ย มันมีคำตอบที่ถูกจริงๆกับตอบที่ใกล้เคียงซึ่งอันนี้ก็ไม่แม่นใจเพราะเราก็เป็นผู้เล่นที่มาเล่นตอนที่มันเปิดเซิร์ฟ global นี้แล้วเหมือนกันแต่เราก็ส่วนใหญ่จากที่เล่นมา สองอาทิตย์ถึงชั้นแปดสิบเราก็ตอบมั่วๆนะ อ่า เขาจะถามวิวิเซลอะไรเนี่ยภาษาอังกฤษเราก็ ค่อนข้างจะไม่ค่อยเก่งก็มั่วไปครับอันนี้มั่วได้นะแต่ด่านต่อไปเนี่ยไม่ให้มั่วนะอ่าเรามาดูอันนี้ต่อไป เนี่ยถ้าเราตอบเราตอบตรงปุ๊บเราจะได้ buff เนี่ยพวก buff effect เนี่ยมาว่า นี่ แต่อันเนี้ยไม่แนะนำให้มั่วกด enter เข้าไป เนี่ยเขาจะมี buff ให้เราเลือกมากมายแต่ ที่เล่นมา ไม่เคยซื้อนะ ซื้อไอ้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าซื้อแล้วมาทำอะไรได้ นี่มาแล้ว ขอ sup หนึ่งตัวให้ฉันเถอะ ใครมาวะ อ่าเหมือนจะได้น้องลีฟมา ปึ๊บ อ่าซื้อสามตัวแล้วเหลือแต้มนี่ ข้างล่างเดี๋ยวจะรู้ว่าซื้อแล้ว มันช่วยอะไรเราได้แล้วกดนี้ไปกดเลฟไป ง่ายๆไอ้ดันเนี้ยตีเล่นง่ายๆเลยทุกแมป ผมจะชิดซ้ายเกือบหมดตามแต่ในในในกลุ่มหรือในบางคนที่เขารู้วิธีการเดินอ่ะ เขาก็จะ บอกว่า กินซ้ายมาแต่จริงๆอ่ะถ้าเราเล่นมันจะเข้าใจแล้วอ่ะ เราเดินหาพวกปั๊มน้ำมันหาพวกเนี่ย เนี่ยอย่างที่เนี้ย tactical sub เนี่ยเราจะได้ตัวนี้มาถามว่าตัวไอ้สามตัวที่ที่ซื้อมาเมื่อกี้ทำอะไรได้อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดู ตอนนี้เรามีแต้ม เอ เทม อยู่สี่ทับห้านะไป ไอ้ถ้ามันเขียนว่า E Elite อย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะโหดนะ ไปอันนี้ดีกว่า นี่ skip match นี้นี่ดีกว่าจะเบาแต่ถ้าบางอันนะมันเลือกไม่ได้ก็ต้องผ่านมันไปนะไอ Elite อะใช้ความสามารถหน่อย อ่า อ่าถามว่าสามตัวเมื่อกี้ทำอะไรได้นี่อ่ะ มันเป็น support อ่าใส่ของเทพมาให้เราเลยปืนเปินดีเลยแต่ เลเวลยี่สิบ อ่ะเล่นได้เล่นได้อ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดู
紅蓮は咲き乱れています。滅びなさい。懺悔しなさい。私も行きます。懺悔しなさい。ルシア。出撃します。私も行きます。
主のご加護があらんことを。主は許すし、出撃します。
อ่า เสร็จ
いい戦いでしたね。
เสร็จไปอีกหนึ่งด่าน อ่า เห็นแต้มไหม พอเราใช้ support เราจะไม่โดน นี่ เราจะไม่โดนกินแต้ม item เห็นไหมอ่า ทีนี้เราก็จะเตรียมตัวเข้าใกล้ถึงบอสแล้ว อ่า เราไป random event เขาก็จะมาให้เราเลือก ฟึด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  แล้วก็เลือกอันแรกผึบล่ะ เราเลือกเราก็จะมีรางวัลว่าง่าย มันเลือกไม่มีอะไรเสียเลย มันก็จะมีรู้สึกว่า จากที่เลือกเลือกแล้วจำจำมานะ จะมีฮิลว่าสมมติเลือดเราเนี่ยเลือดมันพร่องอ่ะ มันจะฮิลฮิลให้เรา แล้วก็มีเอฟเฟกต์แล้วก็มีแต้ม แต้มมันเมื่อกี้ อ่า ถึงปั๊มนี่นี่ นี่เลดพิษนี่นี่เข้าพิษ เห็นไหมมีนี่มีสามอย่างให้เราเลือก อันบนสำคัญสุด ดูแต้ม item นะ กดอันบนปึ๊บ เห็นไหมแต้ม item มีห้าแล้ว ไป ต่อ เข้าบอสแล้ว ไปต่อ
主は許す。私も行きます。主のご加護があらんこと。
เป็นบอสที่ค่อนข้างจะกวนส้นตีนเล็กน้อยถึงปานกลาง
主は許す。私も行きます。
หนีไกลมากหนีสุด map มาก บอกเลย แต่ก็ไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญ
懺悔しなさい。私も行きます。主は許す。私も行きます。この矢はあなたへの憐れみです。懺悔しなさい。私も行きます。
อ่า ผ่านบอสไปหนึ่งตัว อ่า
いい戦いでしたね。
อ่า เข้าด่านสองนี่เหมือนกันหมดทุกแมป นี่เราก็จะดูมันก็จะมีมากมาย ทีนี้เราก็จะดูลายว่าเราเราจะเดินไปทางไหน พี่ง่ายพี่ดูมาจากกราฟที่เขามีผู้รู้เคยทำแต่เขาไม่ได้ทำเป็นวิดีโอนะ เขาทำมาเป็นลายเดินทิศซ้ายอย่างเดียว เนี่ย เราขึ้นนี่เห็นไหมดันนี้ไล่มาหนึ่งสองปุ๊บนี่เข้าทิก นี่เข้าทิก มาแรนดอมปุ๊บเข้านี่จะมีปั๊มมันจะมีลายเดินลายให้เราเห็นอยู่ป่ะ แล้วก็ไป ถ้าเราเลือกถูกเราจะเล่นได้เยอะกว่าการลงห้าครั้งอ่าอันนี้มันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆของไอ้ดัน เอ พลัส นี่
滅びなさい。
แต่ถ้าเราเราเราลงพลาดเนี่ยบางทีมัน มันจะไม่ได้นี้มันจะไม่ได้ของรางวัลครบ
懺悔しなさい。私も行きます。
มัวแต่คุยอะไม่หลบไม่หลบ skill มอนเลยกู สักที
懺悔しなさい。私も行きます。
ไอ้มอนตัวดำเนี่ยนะบอก
主の覚悟があらんこと。
บอกตรงจากใจ หลบค่อนข้างยากเหมือนกันนะในความรู้สึก
懺悔しなさい。私も行きます。
อ่ะมา
いい戦いでしたね。
ผ่านสามทับสาม เอาก็ไล่เดินไปเรื่อยค่อนข้างสนุกดันนี้ดันนี้ค่อนข้างสนุก ไม่ได้ยากเหมือนกับอ่าตัวบาเบล บาเบลเนี่ยจะทำให้ผู้เล่นหัวไฟลุกได้ อ่านี่เห็นไหม บางทีเข้ามาในรูปแบบ random event นะนี่เห็นไหมเขา random มาเห็นไหม Hell all team เนี่ยหนึ่ง action point กดสิรออะไรพับเห็นไหมแต้มเอเทมมีสี่ทับห้าแล้วเราก็ไปต่อ อ่าทีนี้เล่นได้สี่ครั้งเติมขึ้นเติมขึ้นไปเรื่อย อ่าอันนี้เขาเรียกว่าจังหวะจังหวะฟุก
滅びなさい。主は許す。私も行きます。
อ๋อ ยิงมันไปมันจะมีสามทับสาม ไว้เล่นเพลินๆได้
懺悔しなさい。私も行きます。
ไม่ต้องถามนะว่าทำไมถึงใช้ตัวแบบนี้ ไอ ดี นี้มี ไอ ดี นี้มีมีตัวเท่านี้ใช้แค่นี้ ครับ สีแดงไม่มาครับ มาแล้ว
懺悔しなさい。私も行きます。
ผ่านไปอีกหนึ่งด่าน
いい戦いでしたね。
อ่านี่ถึงดันเหมือนเดิมนี่ดัน tactical ภาษาอังกฤษพี่ก็ไม่ค่อยเก่งนะประมาณนี้ซับปิ้ม นี่เราก็เลือกตัวที่เราจะไปเล่น มากดซื้อไปสามสี่ ให้มันได้ตัวดีๆได้อะไรมา อ่ามีลีแล้วมีตัวเล่นแล้วมีลีมีน้องโซเฟียอ่าตัวไข่มาก็ได้ มีตัว damage แล้ว บางทีถึงข้าวซวยนี่ตัว sup มาสามตัวก็ดมยาดมเหมือนกันนะฮะ อ่าเราได้มาแล้ว เรามีน้องเคียวมีน้องโซเฟียได้ไปลุย ซื้อเสร็จแล้วทำยังไงนี่ไป edit เข้าปั๊ม เราเข้า random random event ก่อน breakdown อันนี้ก็ไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ในมุมผมก็มีติดมั่วนิดๆ อ่าเนี่ย ลังไงก็ได้รางวัลปลอบใจเป็นแต้มที่เอาไว้ซื้อตัวพวกนี้ อ่าอันนี้ดัน edit ดันนี้ค่อนข้างจะแข็งและตีแรง ไม่แนะนำให้เอา support ที่เพิ่งเลือกมาเมื่อกี้ ไปเล่นนะ เอาตัวหลักที่เราพอจะมีพลังมีอันนี้หน่อยเล่นไป
滅びなさい。懺悔しなさい。
โอ้ยยิงมัน
主は許し、私も受けます。
ก็ดันก็จะค่อนข้างมีความกวนส้นตีนเล็กๆ
諦めない方が賢明です。
了解です。
มาจะมีแบ็คโฮมีการดูดมีการกลืนอะไรก็ค่อนข้างจะทำให้ผู้เล่นเสียวสันหลังได้บ้างเป็นบางครั้งบางครา จบ
今回も完璧な射線でした。
อ่านี่อย่าลืมปั๊มน้ำมันแล้วนะเนี่ยเนี่ยเลดพิษเนี่ยห้ามลืมนะไปกดอันนี้นี่ร้องเลยนะไม่ได้เข้าเลดพิษนี่เห็นไหมเรามีเอเทมปึ๊บ เข้าเลดพิษเฮลออทีมเนมเบอร์ปั๊บเห็นไหมมีสามไปต่อ อ่าแล้วก็เล่นได้เล่นอีก ได้เล่นขึ้น ถ้าเราลงไอเอพัทเนี่ยถ้าเราลงพลาดลงไม่เราลงไม่ได้เนี่ยมันจะได้ลงน้อยมากลงแค่ห้าครั้งหกครั้ง
滅びなさい。
แต่ถ้าเราเลือกถูกเลือกอะไรเงี้ยเราก็จะได้แต้มเล่นไปเรื่อยๆ
懺悔しなさい。
ไปต่อ
私も行きます。
ยาวๆ
主の加護があらんこと。懺悔しなさい。私も行きます。
อุ้ย
懺悔しなさい。私も行きます。いい戦いでしたね。
ซับอันนี้เป็นเลือก buff ฟรีอ่า เป็น sup เป็นไวง่ายเลือก buff ขึ้นมาให้เราใช้ฟึบอ่าราย buff เหมือนโล่เราเหมือน attack นี่แล้วโล่ติด stun โล่เหมือนจะลด ลดอันนี้นิดหน่อยภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยมั่นคงนะ อาจจะมีผิดพลาดทาง ทางภาษาบ้างก็ขออภัย Leveling Speed Up อ่าแล้วเราเลือกถูกก็ได้แต้มอ่าอันนี้ Edit อ่าตัวเนี้ยมันจะเข้าใกล้ tactic แล้วใช่ไหม ตอนเนี้ยต้องฝืนเอาตัว sup ไปลงแล้วเพื่อจะได้ซื้อตัว sup ใหม่อีกสามตัวเพื่อจะได้เล่นต่อไปปะลุย อ่าค่อนข้างหืดนะ อ่าแต่ ก็ไม่น่าจะยากมากเราลองดู อ่าทีม sup อันนี้เขาเรียกทีม
僕が計算した弾道から逃げられる者など
sup เอามาลงมาเล่นให้ไม่เปลืองแต้ม item โอ้ยไม่มีอะไรบาย
僕が計算した弾道から逃げられる者などいません。
เขาเอาตัวของแรงๆมาให้เราเลยนะเนี่ยใส่ปืนระดับหกดวงหกดาวมาให้เราเลย
了解。
諦めた方が残念。諦めた方があなたたちの結末はただ一つ。
最初に面白いことになりたいでは大本当にすごい汚れね。
อ่ะ อย่างเงียบแป๊บไอเจอไอตัวกระโดดนี่แล้วรู้สึกเสียวสันหลังยังไงไม่รู้
わあ、手が滑る。
ご命令を。
新しい仕事配備処分。
อ่าเซต
任務完了。指揮官、満点。
น้องโซเฟียแอคไปทีแอคแบบมืดครึ้มมืดครึ้ม อ่านี่แล้วเข้าเหมือนเดิมเข้า แท็กติก ไป ปึ๊บ แล้วก็เลือกซื้อตัวไว้ เอ่อโอเคได้น้องเบียนก้า A กับ โซซับมาแล้ว อันนี้มันเลือกไม่ได้นะมาสุ่มตัวมานะแต่เล่นได้มาสุ่มมาให้เล่นได้ อ่าเรียบร้อยซื้อมาแล้วสามตัวอ่าได้ตีแทงซับครบ ออยกด อ่าจวนเข้าบอสอีกแล้ว <coughs> มา ต่อต่อ Random Events อ่าได้นี่เหมือนเดิม อ่าเราใช้ทีมซับ อ่า ลุย
滅びなさい。懺悔しなさい。私も行きます。懺悔しなさい。この矢はあなたへの哀れみです。懺悔しなさい。私も行きます。了解です。
เรียบร้อยช่วยทีมซับของเรา
疲れた。生き残ることができてよかったよ。
อ่าเติมน้ำมัน เฮลทีมเหมือนเดิมปึ๊บเห็นไหมเต้แมทเทมเพิ่มอีกหนึ่งไปเข้าบอส น่าจะเป็นพี่ฟลอเรนติโน ถ้าจำไม่ผิด นั่นไง เป็นบอสที่หลายๆคนไม่ค่อยจะชอบ
私も行きます。
主は許す。私も行きます。懺悔しなさい。罪の加護が荒い。懺悔しなさい。この矢、あなたへの憐れみです。
อืม อืมโดดเร็วไปนิด บางทีก็ตกกระชาย ร้อยดอกมันหมดเนี่ยไอ้ดอกห้าห้าเหลี่ยมบนหัวเนี่ยบางทีก็ตกกระจาย
私も行きます。
ตัวนี้ไม่มีทริคอะไรมาก หลบเนียนๆก็หลบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้หลบแบบ
いい戦いでしたね。
งงๆ อ่าเข้า chapter สองก็เหมือนเดิมเลือกอันซ้ายปึ๊บ ทีนี้เราจะเหลือ item แค่สอง น่าจะไปได้ไม่ไกลอ่าจนครบ อ่า ดันสุดท้าย ก่อนเข้าทิก
滅びなさい。
อ่าโดดเร็วไปนิด
懺悔しなさい。懺悔しなさい。私も行きます。罪の加護が荒い。
ไอ้ไอ้ตัวนี้ไปอยู่กับมันตรงกลาง มากๆอาจตายได้นะแรงนะไอ้วงวงแดงๆที่มันระเบิดพลังเมื่อกี้
懺悔しなさい。いい戦いでしたね。
น่าจะไปได้อีกนิดนึงอาเต้แมทเทมหมดแต่พอดีเราถึงแท็กติกอ่าถึงแท็กติกเราก็จะซื้อตัวได้อีกสามตัว เราก็จะเอาตัวเนี่ย ไปเล่นได้อีกรอบนึง ได้อะไรมามั่งอ่าได้ตัวไว้ เล่นอีก ได้อีกทีนึงอ่าแล้วเขาเขายังให้เราเล่นได้อีกทีนึงแต่หมดแล้วก็จริงแต่เราใช้ทีมซับนี่ตรงสีฟ้านี่ ไปลุย ได้แค่ทีอ่า หมดแล้วแต้ม เอ พลัสเราหมดแล้วห้าแต้มมาได้ไกลมาก แล้วเราก็ นี่ อ๋อสมูทตี้ปึ๊บได้แต้มปึ๊บ ซื้อได้หนึ่งแต้ม ไปต่อได้อีกหน่อยอ่า อาจจะเป็นแบบเนี้ย เอ พลัส อ่าทีนี้อันนี้เราหมดแล้ว ยาน้ำยาเราหมด กดมาหนึ่งที ด้านนี้ค่อนข้างโหดนะ บอกเลยว่ามีตายแต่ไม่เป็นไรตายมันก็ออกแล้วเข้ามาเล่นใหม่ได้
滅びなさい。懺悔しな。私も行きます。懺悔しなさい。
ご命令。
私も行きます。
僕が計算した弾道から逃げられるもそれは。
私も行きます。
僕が計算した弾道から逃げられるもの。
人事を尽くす。消滅。
ごめん。
滅びなさい。指揮官殿。今の聞いた通り。
จบ
いい戦いでしたね。
อ่า หมด ปึ๊บ ทีเนี้ยเขาจะบางหมดเราหมดแต้มแล้วเราจะไปต่อเนี่ย ซัปปี้เกตแล้วก็เข้าปั๊มน้ำมันก็อาจจะไปต่อได้ ไป สปีเกต อ่า ได้แต้ม เข้าปั๊มน้ำมันอ่า ไปต่อ แต่ดูทรงละน่าจะได้แค่ดันด่านเนี้ยด่านสุดท้ายเพราะอันต่อไปไปไม่ถึงอันนี้แหละเพราะต้องติด edit
滅びなさい。主は許しません。懺悔しなさい。私も行きます。主は許し
ごめん。
私も行きます。懺悔しなさい。
ご命令を。
私も行きます。あなたの哀れみです。いい戦いでしたね。
อ่าแต่เมเทมหมดแล้วไปต่อไม่ได้แล้ว เนี่ยเขาจะบอกว่าแต้มเราหมดอ่าอันนี้ก็คือวันนี้เราหมดเรามาได้ชั้นห้าสิบเก้าเนี่ยมันดีตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย เราไปกี่ชั้นเนี่ยมันได้แต้มได้อะไรมาได้ของเยอะ อ่า นี่แหละอ่า วันนี้ก็แค่นี้บ๊ายบาย